อ่ะ สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าช่องทางหวย มื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ เป็นมื้อที่เฮาสิมาสรุป เลขล่างให้ หลังจากที่เฮ็ดสูตรเลขดับ หลักสิบ หลักหน่วยล่างครบเรียบร้อย ก่อนสิไปถึงการสรุปสองตัวล่าง เดี๋ยวมื้อนี้มีสูตรใหม่มาแนะนำ สูตรใหม่นี่ นี่ทดลองเฮ็ดมานี่ เดี๋ยวสิเริ่มกะหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะเริ่มเป็นงวดแรก เพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งคิดค้นได้ งวดนี้จะเป็นงวดแรกที่สิเริ่มใช้ แต่ทดสอบเฮ็ดตั้งแต่ต้นปีหกหก ก็คือทั้งหมดนี่จะเป็นสิบงวดที่เข้ามาแล้ว งวดนี้ถ้าเข้าก็จะเป็นงวดที่สิบเอ็ด สูตรก็มีว่าเอาหลักสิบล่างกับหลักหน่วยล่างบวกกัน บวกกันอย่างนี้สี่บวกเจ็ดก็ได้สิบเอ็ด ให้เอาตัวหลังหนึ่งตัว แล้วก็ไปบวกค่าคงที่คือเลขเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดก็จะเป็นแปด ก็จะเป็นงวดของที่มันออกเก้าสองนี่ก็จะเป็นแปด แปดเสร็จแล้วให้นับไปทั้งหมดห้าตัวก็จะเป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง อันนี้สี่บ่จำกัดหรือสี่บ่ฟันธงว่าสิอยู่ในหลักสิบหรือหลักหน่วย เลขทั้งหมดห้าตัวนี้สามารถมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยล่าง ทั้งหมดจะเป็นเลขห้าตัว เสร็จแล้วนี่ เพื่อเป็นการให้มันน้อยลง ตัดให้มันน้อยลงแต่ก็มีความเสี่ยง แต่ลองตัดดูแล้ว นี่ ตัดด้วยดับทุกหลักก็คือ เลขดับสิบหน่วยล่างของสูตรในช่องเฮานี่ล่ะ เป็นเลขสองตัว ซึ่งบางงวดกะบ่ได้ติดดับก็จะเหลือห้าตัวคือเก่า บางงวดติดดับหนึ่งตัวก็จะเหลือสี่ตัว หรือบางงวดติดดับสองตัวก็จะเหลืออยู่ประมาณสามตัว แต่ก็ยังบ่เคยติดดับสองตัว แต่ละงวดก็แค่ติดดับหนึ่งตัว นี่ อย่างที่เห็น แล้วก็บางงวดก็บ่ได้ติดเลขเลขดับ ก็จะเหลือห้าตัว ก็เข้ามา บางงวดก็เข้า เข้าทั้งหลักสิบและหลักหน่วย ก็เหมือนครบล่าง นี่เก้าสอง ในงวดนี้ แล้วก็ แปดศูนย์ มาสองโต งวดนี้ก็มาห้าห้า ส่วนงวดนี้มาตัวเดียวเข้าที่หลักสิบคือเลขเจ็ด งวดนี้เข้าที่เก้าเก้า อันนี้ก็เข้าที่หลักสิบ คือเลขเจ็ด งวดนี้ก็มาครบล่าง ก็มาที่ หกห้า อันนี้ก็มาครบล่างเก้าเก้า งวดนี้ก็เข้าที่หลักหน่วยคือเลขเก้า งวดนี้ก็เข้าที่หลักหน่วยคือเลขศูนย์ คืองวดเมื่อกี้ที่ออกสามศูนย์ ส่วน งวดนี้ ได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ก็คือเอาสามบวกศูนย์ก็ได้สาม พอสามไปบวกเจ็ดก็จะได้สิบ ก็จะเอาตัวข้างหลังก็คือเลขศูนย์ ก็จะเป็นศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ตัดดับสิบหน่วยของงวดนี้คือเลขแปดกับเลขสาม ก็จะติดที่เลขสาม ส่วน เลข เลขที่เหลือก็จะเป็นศูนย์หนึ่งสองสี่ เหลือเลขสี่โต เริ่มใส่หนึ่ง กรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหก อ่า ต่อไปมีอีก มีอีกอันนึงแนะนำ มีอีกอันนึงที่จะแนะนำ ก็คือ นี่ เลขคู่คี่ คู่คี่ก่อนหน้านี้ทางช่องก็เคยลงให้ แต่ว่าก็บ่ได้ลงให้ต่อเนื่องเนาะ เฮาก็สิ คัดของแต่ละสูตรลง แล้วก็ เดี๋ยว งวดนี้ มาเริ่มกันใหม่ ถ้าเริ่มใส่กับวันที่หนึ่ง หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หกสิบหก เริ่มเป็นงวดแรกอีกคือเก่า ก็คือ สูตรไม่ได้มีสูตรอิหยังมากในในเลขพวกนี้คู่คี่ ของทางช่องจะดูเลขหน่วยเป็นหลักก็คือถ้าหน่วยมาเลขคู่งวดต่อไปก็จะเป็นเลขคู่หนึ่งตัว ถ้าหน่วยมาเลขคี่งวดต่อไปก็จะเป็นเลขคี่มาหนึ่งตัว อย่าง งวดนี้ ที่มา ของ งวดสุดท้ายของปีหกห้าที่มันออกเลขล่างด้วย ห้าแปด หลักหน่วยเป็นเลขแปดก็เลยเป็นเลขคู่ดังนั้น ในงวดแรกของปีหกหกก็จะเป็นเลขคู่มาอย่างน้อยหนึ่งตัว ก็จะเป็นศูนย์ สอง สี่ หก แปด ดังนั้นก็จะเป็นเลขคู่ เลขที่มาก็เป็นเลขสี่ นี่ เลขสี่ ต่อไปถ้าเป็นงวดนี้ นี่นี่ ยกตัวอย่างงวดนี้มาเลขคี่ งวดนี้ก็ต้องมาเลขคี่หนึ่งตัว ซึ่งมันก็เข้ามาที่เลขเก้าที่หลักสิบ นี่ ในเลขพวกนี้ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า แต่กะบ่มีกฎตายตัวคือเก่าว่ามันสิอยู่ในหลักหน่วยหรือหลักสิบ อืม เอ่อ เสร็จแล้ว อ่ะ ยกตัวอย่างของงวดใกล้ๆนี้เลย สามศูนย์ หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ เลขศูนย์งวดต่อไปก็จะเป็นเลขคู่ ก็จะเป็นศูนย์ สอง สี่ หก แปด นะ เริ่มใส่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะ สองศูนย์นี่สีมาประกอบเพื่อเป็นการเน้นในชุดสรุปล่าง เดี๋ยวเอามาลุยสรุปล่างกันเลย อ่ะสรุปล่างงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็หลักสิบ หลักสิบของเราก็มีอยู่ที่เลขเก้าศูนย์หนึ่งสอง ก็เก้าศูนย์หนึ่งสอง เลขสี่โตวเน้นๆเลยหลักสิบ ต่อไปหลักหน่วย หลักหน่วยของเราก็เป็นเลขสองสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะ หลักหน่วยมีห้าตัว เสร็จแล้วเราก็เอาเลขหลักสิบตั้ง ก็จะเป็นไล่ไปตั้งแต่เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า หนึ่งสอง หนึ่งสี่ อ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยจับคู่กันแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ตรงตรง ไม่ต้องกลับ เลขล่าง เสร็จแล้ว อ้าว ยัง งวดเมื่อกี้ออกสามศูนย์ หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ก็จะเป็นเลขคู่ ก็จะเน้นไปที่เลขคู่ ก็จะมี เลข สอง เลขสี่ เลขหก ก็จะประมาณแถวนี้ นี่ ก็ไปที่ตรงนี้ก่อน ต่อไป เอ่อ เลขของสูตรนี่ นี่ งวดนี้จะเป็นเลขคู่ พอเลขของงวดนี้ ที่ตัดดับแล้วก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้นภายในเลขล่างวันที่หนึ่งกรกฎาคมจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเลขคู่ก็เน้นไปที่เลขศูนย์ เลขสอง เลขสี่ก่อน ก็ จะเป็นแถวนี้ ทั้งหมด อืม ทั้งหมดก็จะเป็นเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เลขสิบสี่ตัว อ่ะ เน้นให้สิบสี่คู่ ตรงอย่างเดียวล่าง ก็จะมีนี่ เลข เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าหกยังไม่ใช่ เพราะว่ายังบ่บ่ถึงในสูตรนั้น ว่าจะเป็นเก้าสอง เก้าสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ สองสอง สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด ประมาณนี้สิบสี่คู่ที่เน้นให้ ตรงอย่างเดียวไม่ต้องกลับล่าง โอเค อ่ะ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะพี่น้อง ก็ทางช่องเขาก็ทำเต็มที่เพื่อสิให้เลขเข้า อ่ะ ให้พี่น้องไปประกอบในการตัดสินใจเบิ่ง หรือจะซื้อตามที่วงให้เลยก็ได้ โอเค คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ